ให้ทีมงานมากันก่อนเลยดีกว่า
ตรงกลางเลยครับผม
นี่ครับผมเฮ้ย
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เพเยอร์โปรเพเยอร์นี่ KOG ครับผม สวัสดีครับ
ดีครับวันนี้อยู่กับเราช่องแฝดสยอง
วันนี้อยู่กับพวกเราช่องแฝดสยอง Channel ครับผม วันนี้พวกเราอยู่ที่บริษัท
กันตนาครับผม
จุดประสงค์ที่เรามาวันนี้ก็คืออันดับแรกคือหนึ่งเราจะเปิดตัวทีมงาน
ใช่ครับทีมงานใหม่ของเรา เราได้เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วเรียบร้อยอันดับอันดับแรกเลยให้ทีมงานมากันก่อนเลยดีกว่าชื่อ
นีโน่ครับผม
นี่แค่ชื่อเออก็คือเพี้ยวแล้วออกมา
ตรงกลางเลยครับผม
นี่ครับผมอ่านแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับผมอโนนิโน่นะครับเป็นนักแข่งเกมให้ King of Gamer ครับ
นี่ครับนี่ครับนี่คือจุดประสงค์ที่เรามาวันนี้เพราะทีมงานใหม่เราคือ
Okay.
เป็นนักแข่ง
นักแข่งเกมแล้วก็ที่ที่ผมรับก็คืออันดับแรกอันดับแรกคืออาศัยอยู่ที่รังสิตเขตเขตรังสิตแล้วก็
ใช่ เอ่อ ซึ่งมาหาเราได้
ใช่มาหาเราได้แล้วก็เรียนอยู่ที่มรังสิตก็คือไม่ได้ไกลแล้วก็พร้อมที่จะมาหาเราก็เดี๋ยวค่อย
โปรไฟล์คือผมชอบ
เออผมชอบผมชอบแหละเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาพูดรายละเอียดคลิปนี้เรามาที่การตนาก่อนเพราะเป็นบริษัทที่นักแข่งเกมแบบคือต้องเก็บตัวนะเพื่อซ้อมแข่ง
ใช่
Okay.
ใช่แล้วเราก็จะ ขอโอกาสมาเยี่ยมชมให้โน่พามาเออมาดูชีวิตหนึ่งวันแบบว่าของนักแข่งอะไรเงี้ยว่าเขาอยู่กันแบบไหนอ่ะเดี๋ยวอันดับแรกเราไปดูกันเลยปะล่ะ
อะไรครับ
ไปเลยครับตอนนี้คือเข้ามาปุ๊บก็ บริษัทการตนานะครับเออและที่สำคัญวันนี้ครับไอ้ตามาด้วยไอ้ตา
Okay.
นี่กลับมาแล้วหายมาแล้วเฮ้ยเป็นไงเหลือคนเดียวตอนนี้ขาดคนเดียวชื่ออะไรวะต่อเต่าเหมือนกันไอ้พวกโง่ๆต่อเต่าอ่ะ
หายไปนาน
ตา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 
ต้าเหรอ
ไอ้มึงอะ
ตา
ตาร์ทนั่นแหละ
ตัดผมใหม่ไงไม่ใช่ตา
ไม่ตอนนี้คือชื่อคล้องกันเลยด้วย
อ๋อ เออโบ๊ทบาสต้าตาร์ไนโน่
นี่เป็นไง
perfect ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องซ้อมนักแข่งใช่ปะ
ใช่
จะจะพาไปดูห้องซ้อมเลยปะ
ได้เลยครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องซ้อมนักแข่งกันก่อน
ไปดูพรีวิวก่อนอันนี้ครับ
ก็บอกก่อนว่ามีลิฟต์นะครับก็คืออยู่ชั้นสูงอ่ะเดินบันไดก็เมื่อยอ่ะก็ขึ้นลิฟต์หน่อย
ก็อย่างนี้แหละครับพ่อแม่บอกให้เรียนสูงสูง
เดินชั้นสูง
กดลิฟต์นานเนาะลิฟต์ไปชั้นอะไรเนี่ย
เอาทุกที่เลยคุณอ่ะ อุ้ยตั้งหน่อยดีกว่า
บีบมือก่อนนะครับบีบมือนี่เป็นคนดีหน่อยเป็นคนดีกันหน่อย
เฮ้ย อืมใช้ต่อใช้ต่อกัน สองคนเต็ม
เฮ้ยขึ้นไง
ขึ้นมาเลย
เข้ามาเลย
เฮ้ย
หนักเกินหนักเกิน
หนักเกินหนักเกิน
เรียบร้อย
เออ
เรียบร้อยเรียบร้อย
คนเดียวไอ้ไหนเดินบันไดมึงอะ
bye bye เพื่อน bye bye
เจอกันชั้นบนวิ่งไปวิ่งไป
เดี๋ยวเจอข้างบน เอา
เอาเอาโห
เอาอันนี้ก็ขึ้นมาไวเหมือนกันเนี่ยลิฟต์สูงเหมือนกันนะเนี่ย
เออกูไม่ได้กดเมื่อกี้กูว่าอยู่ทำไมมันลิฟต์ไม่ขึ้นวะ
กูใจเกือบหายกับ
ดูดูด้านใน
โอ้แค่ทางเข้าก็คือแบบ
นี่นะครับทุกคนนี่เราอยู่ที่บริษัทกันตนาโมชั่นพิกเจอร์นะครับ ผู้สนับสนุนหลักให้ King of Gamer นั่นเอง
อืมพูดแล้วขนลุก
ใช่ วันนี้ครับเราจะมาตบ โปรเพเยอร์ ครับวันนี้เราจะมาตบ โปรเพเยอร์ ครับ
ไปไป
เอาก็คือ
ดูดูอ่านอ่าน
Training No Entry นะครับเป็นห้องทอห้ามรบกวนแต่เราจะมารบกวน
ใช่ครับวันนี้เรารบกวนเพราะนักแข่งไม่อยู่ นักแข่งยังไม่มาครับเรามาก่อน ดูครับ ก็ผมก็เคยเห็นในในแบบเขาไลฟ์สด stream อะไรพวกเนี้ยนักแข่งเกมอ่ะ คือวันนี้ผมมาเป็นนักแข่งอ่ะก็คือ
เฮ้ยนั่งหน้าครบ
เอาให้ครบเอาให้ครบ
อืม
ชาร์จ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 
เฮ้ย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 
หลังเข้าหลัง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
น็อกสอง
น็อกสองแล้ว
น็อกสาม
น็อกสามแล้ว
น็อกสี่
น็อกสี่แล้วน็อกห้าเฮ้ยเฮ้ยมันมีสี่
โทรศัพท์หาย
เฮ้ยกูฉีกไปเลยคนเดียวกูเก็บหมดตี้เลย
เก่งจังหวะ
ก็เอาง่ายๆเกม PUBG นะครับเป็นเกมที่ผมกับทีมงานทุกคนเล่นแล้วก็คือบังเอิญมาเจอไอ้ไอโน่เนี่ยมามาเจอที่ wakeboard แล้วมันเป็นนักแข่งคือแบบผมตอนแรกผมไม่เชื่อนะแต่ตอนนี้ก็ต้องเชื่อแล้วแหละคือ KOG ตอนนี้คือแข่งระดับอะไร World League ปะ
ระดับ
ระดับโลกนะครับ
ตอนนี้เราเป็นตัวแทน
ตัวแทนประเทศไทยครับทีมชาติไทยมีแค่สามทีมนะครับที่เป็นตัวแทนก็คือหนึ่งในนั้นคือ KOG นะครับอีกสองทีมก็คือ พี อาร์ คิว กับ Wall Duck นะครับ ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าอ่าสองทีมก็นี่ครับเราเป็นกำลังใจให้ KOG นะครับก็คือทีมงานผมอยู่ KOG ทุกคนก็ต้องมาเชียร์ KOG นะ
ถ้านักแข่งไม่พร้อมผมแข่งแทนได้
ใช่ก็คือผมพร้อมอ่ะพร้อมบวกคือแบบ
ไปคนละบวก
อ๋อโอ้โหไม่ดีแล้วนี่นะรู้รู้จักแก้นี่อย่างนี้ผ่านอย่างนี้ผ่าน
น่าจะปล่อยไหล
อย่างนี้อย่างนี้นี่ไม่ไหวแล้วมึนคือมึนแล้วเนี่ยเพิ่งกลับมาคือแบบนิ่งเฉยเลย
ยิงอย่างเดียวไม่คุยเยอะ
เหี้ยเราเราฉายาเขาอะไรนะ
เบิร์ด จี พี เอส
เออระเบิด จี พี เอส ฉายาไปดีกว่าเราไปดูที่อื่นต่อ ขออนุญาตถอดแมสนะไม่มีใครแล้วเราตรวจไข้เรียบร้อย
เป็นนักแข่งออกจากห้องว่ะ เฮ้ยโคตรเฟี้ยวนี่
ผม KOG Bucket ครับผม
อันนี้คือน่าจะเป็นกระดานที่นักแข่งเราใช้ซ้อมกันแหละน่าแบบวางแผนอันนี้เมืองเมืองอีเลเกิล
map map map
map map อีเลเกิลแล้วเขาก็มีที่ออกกำลังกายนะนี่ออกกำลังกายนิ้วนี่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่นี่ปกติคนปกติเขาจะแบบนี้นะใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นนักแข่งก็นิ้วเดียวงัดงึกงึกงึกอ่ะงัดงึกงึกอย่างนี้เลยแล้วถ้าถ้าใช้สามนิ้วสี่นิ้วก็นิ้วโป้งด้วยงึกงึกงึก
ถ้าเล่นถ้าเล่นถ้าเล่นสี่นิ้วใช้ยังไงสี่นิ้ว
งึก
ถ้าเล่นสองนิ้วถ้าเล่นสองนิ้วเอาให้ฮาเอาให้ฮาสองนิ้ว
นิ้วเดียว
สองนิ้วงึกงึก
โอเคครับก็ตอนนี้เราก็ได้ชมห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ รอพี่ๆนักแข่งมาเลยทีเดียว เพราะว่าเขากำลังเตรียมตัว
เราจะขอท้าดวลนะครับเขาต้องเขาต้องมาซ้อมทีมอยู่แล้วปกติเพราะนักแข่งก็จะแข่งเวลากี่โมง
หนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่มนะเขาต้องซ้อมทีมช่วงบ่ายๆโอเค
แล้ววันนี้เรามีช่องแฝดสยองเป็นคู่ซ้อมแทนครับ
ใช่ครับก็คือปกตินักแข่งจะ
ไม่ต้องซ้อม
ขอชิมหน่อยกินผมยากหน่อยนะ
ใช่ก็จริงถ้าถ้าไม่มีโน่เราก็ไม่สามารถมาท้าเขาได้
เสนอเสนอหน้ามาแล้วเสนอหน้ามาแล้ว
เออก็คือ
ผมไหว ผมคนเดียวไหว
คน คนเดียวหนึ่งสี่
ระเบิดอยู่อยู่มือ
โอ้
โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอน
โอเคครับ อืม
พี่ๆเข้ามานะครับผม
ใช่ครับเดี๋ยวรอพี่ๆนักแข่งเขามา
มึงจะมีกล้องฮึบ
โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราจะให้โน่พาไปดู ห้องอะไรห้อง stream ที่นักแข่งเขา
ห้อง stream ครับ
stream เกมไลฟ์สดให้เราดูอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย
โอเค ไปเลยครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงห้องอันนี้ละเขาเรียกว่าห้องอะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องครัวครับห้องทานข้าวประมาณนี้
ห้องครัวปะ เหมือนเออเหมือนจะเป็นห้องครัวมั้งเดี๋ยวปิดประตูก่อนเข้ามา
นี่ก็จะเป็นโซน จานช้อนชามปกตินะฮะ สำหรับนักแข่งเวลากินข้าวเสร็จแล้วก็มาล้างจานกันด้วยวันนี้รักษาความสะอาด
นี่
คือดีครับคือดี
ต้องเป็นระเบียบครับต้องเป็นระเบียบ
ต้องมีระเบียบครับนี่ก็เป็นโต๊ะกินข้าวปกตินะครับเรามาดูนี่ดีกว่าถ้วยรางวัล
ผลงานนะผลงาน
ผลงานของ King of Gamer ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร ครับ นี่ครับ นี่นะครับถ้วยนี้ อาร์ โอ วี เกมทุกคนน่าจะรู้จัก
โอลิอาร์
Pro League
วี
แชมป์
ซีซั่นอะไร
ซีซั่นสามครับ
โอ้ยโอ้ซีซั่นสามอะ
โดยทีม Toyota Diamond Cobra นั่นเองนะฮะหรือแชมป์ประเทศไทยนั่นเองโอเคมาต่อกันด้วย
ปีฝ่า
ถ้วย Free Fire ล่าสุดเลยนะครับเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา Free Fire King of Gamer ได้แชมป์ประเทศไทยอีกเช่นเดียวกันนะหรือแชมเปี้ยน Pro League นั่นเองฮะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกถ้วยหนึ่งนะฮะมาวางตรงนี้ฮะเป็นถ้วย PUBG นะฮะ
เออ
อ่า
เอาเชียร์ด้วยครับทุกคน เชียร์ด้วยครับ
World League นะฮะทุกคนอย่าลืมไปช่วยเชียร์กันด้วยนะครับ
เชียร์ด้วยครับเชียร์ด้วยครับอืม
โอเคครับไปเราไปดูห้อง stream กัน ตอนนี้นะฮะเรามี
เฮ้ย นักแข่งก็
player อยู่ที่สอง สองคนในห้องนะน่าจะมา warm กันก่อนซ้อมอะไรอย่างนี้นะฮะเนี่ยเป็นห้อง
สองคนเอ้ย
stream นะฮะ มีคอมมีโต๊ะนั่งเล่นอะไรปกติเลย แล้วก็มีนักแข่งมานั่งเล่นกันเหมือนเป็นห้องพักผ่อนนะฮะเล่นเกมไม่จำเป็นนะฮะว่าต้องเล่นแค่ PUBG นะฮะทุกคน
แต่ตอนนี้ก็เล่น PUBG ครับ
ครับแต่ตอนนี้เขากำลัง warm อยู่นี่บอสซ่านะฮะ
วอซ่าครับทุกคนก็ต้องเคยเห็นนี่วอซ่า
นะครับนี่บอสซ่าน้องเล็กนะฮะ
แน่นอน
ตรงนี้จะเป็นโต๊ะของ กัปตันนะฮะหรือซุปเจ็ดเจ็ดนั่นเองนะ
ซุปเจ็ดเจ็ดนี่กัปตันทีม
นี่กัปตันทีมเลยตรงนี้จะเป็นคอนเซ็ปต์ฮะสุดยอด support ของทีมนะฮะทุกคน
โหดอยู่นะ
เอ่อ
โหดเลยนะนี่
นี่ครับนี่
โหดเลยนะ
หมายถึงมึงเหรอหมายถึงมึงเหรอ
เออกูนี่แหละ
เอา
คนนี้พลาดไม่ได้เลยฮะ
ตัวเต็ง
โอ้ตัวเต็งฮะ
ตัวเต็งตัวเต็ง
บาก้านะฮะทุกคนอาจสงสัยนะทำไมบาก้ายิงโหดยิงดุจังเลยนะฮะง่ายๆเลยครับบาก้าซ้อมครับแต่ไม่ใช่
เล่นเกมอื่นอยู่
PUBG นะ
ซ้อมเกมอื่น
ไปรถแลนด์นั่นเอง นี่นะฮะทุกคนช่วงนี้เป็นช่วงโควิดทำให้ไม่สามารถไป World ได้นะฮะแต่ว่าเขามีมาตรการในการ ดูแลระบบค่อนข้างดีเลยก็คือเวลาแข่งตั้งแต่ SEA League แล้วยัน World League จะมีเป็นกล้องตัวนี้ เอาไว้อัดวิดีโอแล้วก็ถ่ายทอดสดส่งไปให้ observe ของต่างประเทศเพื่อเช็คดูจะได้ไม่มีการโกงในการแข่งขัน ซึ่งทุกคนอาจจะเห็นนะว่าแบบมันโกงหรือเปล่าวะโปรหรือเปล่าวะทำไมยิงโหดจังเลยในที่เราเห็นใน YouTube หรือว่า Facebook ซึ่งแน่นอนไม่มีแน่นอนครับ เพราะว่าเรามี observe
ฝีมือล้วนๆนะครับน้องๆน้องๆเห็นไหมมีทุกตัวเลยเนี่ยมีทุกมีทุก
ที่ดูเราอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ อืม
โต๊ะเลยอ่ะ นี่ตรงนี้ก็ ผมก็เดี๋ยวผมก็มานั่งแข่งตรงนี้ประจำนะ
เอ้ย
เอาลืมลืม ลืมลืมลืมโอเคครับตอนนี้เราก็รอนักแข่งมาเป็นที่เรียบร้อยแต่ละคนนี่คือฝีมือโหดๆทั้งนั้นแต่โหดไม่เท่าผม
ได้
หนึ่ง
ใจมึงมันได้วะเขานั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยนะ
เอาก็ skill ปากดีไว้ก่อนไงโอ้โหของจริงเดี๋ยวพาไปดูเขานั่งรอแล้วเขานั่งรอแล้ว
อืม ไปเลยไปครับ
นี่แทนแทน
นั่นนี่นะฮะ player หลักของ King of Gamer
player โปรเพเยอร์ นี่ KOG ครับผม นี่เอาคนแรกคนแรกก่อนบอสซ่าอันนี้ชื่อในเกมชื่ออะไรครับบอสซ่า
ชื่อ KOG บอสซ่า
อันนี้ KOG บอสซ่าตำแหน่งตำแหน่ง
support ครับ
support นี่คือมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
อืมส่วนมากก็จะเป็นช่วยเพื่อนร่วมทีมครับ แล้วก็เก็บ smoke เยอะกว่าคนอื่นครับ
กี่ลูกแบบ
ประมาณของผมก็สิบลูกครับ
โอ้โหสิบลูก
ตาหนึ่งเก็บอยู่สามลูก
สิบลูกนี่กูสร้างบ้านแล้ว ก็อันนี้คือตำแหน่ง support ไปคนเราไปดีกว่าชื่อในเกม
support KOG Concept ครับ
ก็คือ
ชอบมันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
ตำแหน่งครับตำแหน่ง
ตำแหน่ง attacker ครับ
Attacker Attacker นี่คือยังไงครับหน้าที่
ยิงอย่างเดียวครับ
ยิงอย่างเดียวเลยแบบเจอคือยิงเลยครับแต่ถ้าเจอผมไม่ได้นะผมยิงเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
อร่อยอร่อยอร่อยมาตัวตัวเต็งๆหน่อยเต็งๆคือสองคนนี้คือต้องนับถือเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เขายิงตายเลย เขายิงตายเลยโอเคครับอันนี้
ไม่เห็นไม่เห็นเรียกมาอีก
ขนาดยังไม่ได้พูดชื่อนะเนี่ย อันนี้คือเอ่อเอ่อซุปซุปซุปเออซุปเจ็ดเจ็ดโอเคครับ
จำชื่อเขาไม่ได้เหรอ
ครับผม
เป็นตำแหน่งอะไรครับ
เป็น in-game leader กับกัปตันครับ
กัปตันอ่ะเออคือกัปตันเลยนะครับเออคล้ายๆผมก็เป็นกัปตันนะผมก็กัปตันทีมแฝดสยองครับ
อ๋อ
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอาให้ลงก่อนวันเนี้ย
FADSAYONG นี่แบบเกิดมาพร้อมกันเลยไหมฮะ
โอ้โหหนึ่งนาทีครับหนึ่งนาทีคือออกพุทพุทอย่างนี้แล้ว
อ๋อหนึ่งทีใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง อ๋อ
นี่ข้อดูหรือกระสุนปืน
ชื่อในเกมลืมถาม
KOG ซุปเจ็ดสิบเจ็ดครับ
จุดเริ่มต้นนะครับที่มาเล่น PUBG มาครับ
น่าจะเกิดจากการที่เล่นเกมตามยุคสมัยไปเรื่อยๆครับพวก Special Force Reality อะไรเงี้ยจากเกม พี ซี มาก่อน แล้วก็เลิกเล่นไป
อืม
แล้วพอมีเกม mobile เข้ามาก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเล่นง่ายมันสะดวกก็เลยเล่นมาเรื่อยๆจนมาเป็นนักแข่งประมาณนี้ครับ
แล้วเริ่มเข้า KOG ได้ยังไงครับ
อ่าต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยทำทีมกันมานานละปีปีกว่าๆแล้วฮะอยู่สังกัดอื่นมาก่อนแล้วก็สังกัดเก่าเราเนี่ยหมดสัญญาพวกเราก็เลยหาสปอนเซอร์
อืม
support ใหม่ก็เลยมาได้ King of Gamer ของกันตนา
ก็ฝีมือก็โหดนะครับก็คือเลยได้สปอนเซอร์ไง
ใช่ ใช่ใช่พูดดี
ก็ ทีมแฟนสยองก็หาสปอนเซอร์เหมือนกันนะครับ หยอกหยอกหยอกฮะ
ฝีมืออย่างเงี้ยนะ
ยิงคว่ำหมดอ่ะหมายถึงยิงถังน้ำมันอ่ะ ไปคนต่อไปดีกว่า อันนี้คือของจริงอันนี้ของจริงละ
นั่งฝั่งนู้นนั่งฝั่งนู้น
ของจริงละ
ของจริงทุกคนอ่ะ
เออนี่คนนี้ก็คือเห็นหน้าจำไม่ได้ต้องเห็นรอยสักอ่ะ โชว์เลยครับอย่างนี้นี่ นี่ เกินไหมอ่ะ
มีปืนด้วย
เฮ้ยอะ
เฮ้ยมีปืนได้ซูมซูมไปที่ข้อมือนะจุดเด่นนะฮะมี เอฟ ซี ทำตามด้วย
นี่เป็นไงก็คือโหดไม่โหดปืนอยู่
ปืนปืนอะไรปืนอะไรปืนอะไรก่อน
ปืน
เอ เค กับ เอ็ม สี่ ครับ
โอ้โห
อุ้ยเอาอ่ะอันนี้คือปืนหลักเลยผมรู้ปืนหลัก
ปืนละ
เอ เค เอ็ม สี่แน่นอน
อย่าให้เขาได้จับ
Attack ไม่ต้องถามชื่อในเกม KOG บาซ่าไม่ต้องถาม
บาก่า
มุกมุกเมื่อกี้กะให้ตบมุกจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
เล่นเกมอะไรมาก่อนแล้วมาเล่น PUBG ได้ยังไง
ก็เล่นเกมแนว เอฟ พี เอส มาตลอดก็ เอส เอฟ แล้วก็มา War Z แล้วก็มาแข่ง PUBG พี ซี เสร็จแล้วแข่งแล้วไม่รุ่ง เห็นแฟนเล่น mobile พอดีก็ลองมาเล่นดู
อือหือ
แล้วก็ติดมาเลย
แฟนช่วยได้ แล้วมา KOG ได้ยังไงครับ
ผมอยู่กับเอซุปเนี่ยมานานแล้วอยู่ตั้งแต่แอสโตแล้วก็หมดสัญญาก็มาอยู่นี่
อ๋อ อ๋อคือเคยเคยอยู่ทีมเดียวกันอยู่แล้ว
มาด้วยกันมาด้วยกัน
มาด้วยกันก็คือเข้าขากันแล้วไงไม่หาไม่หาคนใหม่
อืมใช่
ยิงคว่ำอ่ะยิงคว่ำรู้ยังอะแต่คือมายิงผมไม่ได้นะ
ทำไมวะ
กลัว โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอท้าได้ไหมวันเนี้ยขอแบบว่าท้าดวลสี่สี่
ได้ครับ
โอ้ย
กติกา
ก็คือกติกาคือไม่ต้องอ่านข้อให้ผมเลยคือเต็มที่
เงื่อนไขกติกา
นี่เดี๋ยวพี่
ขอแค่ใช้ปืนกระสุนฟ้า
ได้
อืมผมผมใช้คอโซปาซ่าได้ครับ
ได้ได้
นี่
ถ้าถ้าถ้ามีถ้ามี เอ็ม เค นี่คือผมใช้ เอ็ม เค อยู่แล้วเนี่ย
แล้วบอกอย่างหล่อไม่ต้อง
กะแม่งสู้เลย
แพ้แพ้โดนอะไรอ่ะ
อ่อนข้อ
เฮ้ยแพ้โดนอะไร
เอา
เอา
เอาแพ้โดนอะไร
เอาเฮ้ยแพ้โดนอะไร
ยังไม่ได้คิดมาเลยว่ะเอาเลย
ไม่ได้คิดว่าเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้คิดว่าเลยอ่ะ
ปัดจิ้งหรีดดีกว่านี่ไอ้นี่คนคิดปัดจิ้งหรีด
เดี๋ยวมึนหัวไม่เอาดีกว่าเอามุดโต๊ะนั่นนี่หว่า
อ่ะมุโตะเออ
มุดโต๊ะทางแนวยาว
มุมุโตะมุโตะสักสามรอบ
เออ
มุโตะสามรอบ
ได้ได้มุโต๊ะ
ตัวนั้นเลย
ตอนนั้นโอเค
ทำไมกูพูดอะไรกูไม่คิดว่ากูจะโดนเลยวะ
เอ้ยยากหน่อยบดยากหน่อยแล้ว
เยอะหน่อยเอาขิงก่อนมั่นใจก่อน
เขาทำทีมมากี่ปี
กี่ปีแล้วครับเล่นมา
สองครึ่ง
ปีนี้คือสอง
ดีกว่า ใช่ครับ
บอกเขาไปเราทำทีมมากี่ปี
มึงก็สอง
ฮะ
มันก็สองสองปีเหรอ
สองเดือนเวลาปากว่า
สองวันเล่น เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า
โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องกันที่เรียบร้อยแล้วครับ
ได้ทำการสร้างห้องผมแบบตอนตอนจะกดเลขห้องนี้คือนิ้วสั่นมากเข้าห้องนี้คือ
สี่ต่อสี่
สี่ต่อสี่ครับคือกติกาก็คือเล่นไม่อ่อนข้อแต่ ปืนกระสุนฟ้าครับ
หมายถึงเขาไม่หมายถึงเรา
เขาดิไอ้เหี้ยเราก็ตายดิ
อ๋อ
โอ้โห
ก็ดูครับทุกคนดูชื่อเอาเอาแค่ดูชื่อพอ
อ่ะมาบินได้เลย บินแล้วนะ
เคโอจี บี โบ๊ท
เอาเลย
อะไรครับ
ก๊อฟก๊อฟ
เอาเลยครับอ้าวพร้อม
กูไปกดแล้วทุกคน
ตาย
เอาละครับโอ้ยเสียงปืนเสียงปืนมาแล้วเสียงปืนมาแล้ว
เฮ้ยมึงเอาอะไรอะไรของเขาหน่อยดิมด
เสียงปืนมาแล้ว
เฮ้ยไอ้ตาโชว์โชว์ระเบิด จี พี เอส หน่อยดิเพื่อน
ปืนเขาเบามากเลยว่ะไปเร็วแล้วอ่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาละครับเอาครับ
เฮ้ยฮัลโหลเราเราโถมเลยถมขวาเดียวเลย
เฮ้ย
เฮียระเบิดมาเนี่ยเน็ตซ้าย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยระเบิดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กลางกลาง
ขวาขวา
ขวาเยอะนะ
อย่าเพิ่งเสียคิวแรกนะครับ
เฮ้ยปืนปืนมึงหนักกว่า
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลางเฮ้ย
พี่แบงค์
โอ้โหสองศูนย์สองศูนย์แล้วสามศูนย์แล้วเอาเหอะเอาเหอะพี่น้อง
โอ้ยหน้าผมว่ะพี่ช่วยด้วย
ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่ง
เฮ้ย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 เอาได้เปล่า
เอาหน่อยเว้ย
โอ้โหโอ้ยยิงไม่ได้เลย
ตัวหน่อย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงด้วยดิเฮ้ย
เฮ้ยเปิดบัตรมาว่ะ
โอ้กูได้หนึ่งคิวแล้วเพื่อนหนึ่งเจ็ดเอาเหอะเอาเหอะ
ซ้อนกูอยู่อ่ะ
ผมผม
ใครก็ได้ไปเช็ดโต๊ะไปรอให้หน่อยดิ
พี่ตัง
โอ้โหซ้ายเจ็บแล้ว
ใครก็ได้เช็ดโต๊ะรอให้หน่อยดิเช็ดพื้นอ่ะ
บนพี่ตังพี่ตัง
โอ้โห
ปืนโคตรหนาเลยว่ะ
หลังเข้าสายสองสายสอง
กลางเหลือซ้ายตัวเดียวอ่ะ
นี่ซากซากซากซ้ายซากซ้ายซากแล้วพี่แบงค์
เฮ้ยเอาโอ้โคตรโหดโคตรโหดเราบอกเลย
ปืนอนาถจัดเลย
ซ้ายสองแล้ว
โดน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 ไม่ต่างโดนไปอยู่โอ้โหกลางกลาง
โอ้ยเยอะหน่อยเยอะหน่อยเยอะหน่อยโอ้โอ้ย
เขาหนักเขามาแล้วนะ
เฮ้ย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 
มาหน่อยมาหน่อย
เว้ยระเบิด จี พี เอส ยิงหน่อยระเบิด จี พี เอส ยิงหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้โหยับยับยับ
ขวาสองขวาสอง
ซาก
ยับ
เฮ้ยเราต้องตามอ่ะเพื่อนเราปืนเราโกงอ่ะ
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่โอ้ยโดนสาย
เฮ้ยหัวแตกแล้วโอ้สวย
ยับยับยับ
แล้ว
เขาเริ่มตามแล้ววะ
เขาเริ่มมาแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้าย
น้ำหนึ่งปาก
โบกลางโบกลาง
ระเบิดลงมือ
โอ้ยโดนโดนโดน
เฮ้ยระเบิดทำงาน
ขวาสามโอ้
ขวาสองอ่ะอยู่หน้าฐานเราอ่ะ
เอาหน่อยดิเพื่อน
ไอ้เหี้ยปืนสู้ไม่ได้
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยฐานอยู่ฐานอยู่ฐาน
เดี๋ยวให้อยู่
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่คุ้ม
ใครโดนไล่ยิง
หันไม่ทันเมื่อกี้
อุ้ยอุ้ย
ไปพี่ดังลุย
อุ้ย
โอ้ยซ้อนซ้อน
เฮ้ยเอาหน่อยเดี๋ยวทันเร็วเดี๋ยวทันเร็ว
โอ้ยเอาหน่อยดิ
กระโดดยิงเออกระโดดยิง
มึงโกงมึงโกงโกงให้สุดดิโกงให้สุดดิเพื่อน
ระเบิดใครระเบิดโดนระเบิดแน่
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยหน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด
อุ้ยใครกระโดดมา
เฮ้ยดูสิ
ซ้ายซ้ายซ้ายเจ็บแล้ว
หน้าหงาย
แบงค์พี่แบงค์อุ้ยมีดอก
โอ้ยไอ้เหี้ยระเบิด
โดนคอสไป
เฮ้ยซ้ายโอ้ยโ
โอ้ยยี่หกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมแฟดให้ พี่ตังฟัด
ระเบิด
ตายตายตาย
มีตัวมา
ไอ้เหี้ยใครแฟด
ตัวสู้เพื่อน
อุ้ยขวาเยอะ
สวยสวยสวยโอ้อะไรวะขวารับไม่อยู่อ่ะ
เออเหี้ยฟ้ากูไม่ตายกันเลย
เอาว่ะพี่แบงค์เราต้อง
พี่ตังหน้าผม
กลาง
ซากซากซาก อุ้ยอุ้ยโอ้โห หลบไม่ทันว่ะ
ไอ้เหี้ยปืนเรา
โอ้
โอ้ไม่ปืนเรา
ห้าตัวเพื่อนหกแล้ว
ขวาเข้าขวาเข้าขวาสองตัว
โอ้ทีมแม่สยองไม่ได้เลย
อุ้ยขวาเยอะ
เฮ้ย
ขวาเจอหมดแล้ว
เข้าเข้า
ขวาเจอหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
โต๊ะว่ะแฝดสยองมุดโต๊ะได้เลย
โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบาได้เบา
ที่ต่างซ้ายหนึ่งว้าว
ขวาสองขวาสอง
โอ้
ห้าตัวท้ายว่ะห้าตัวท้ายว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามตัว
สามตัวระเบิดฆ่ากูทำไม
เสมอเว้ย
เฮ้ยห้าตัวเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยตีตีตื้อหน่อยตีตื้อหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยคนคน โอ้
ผมเกิน
เจ็บแล้ว
สองตัวท้ายสองตัวท้ายสองตัวท้าย รอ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 กระปุกรอกระปุก
คนท้ายเราเราลุมต่อยเลยนะ
โอ้ยเหลือสองตัวแล้ว โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ย โอ้ยขวาขวาหมดเลย
โอ้ย
อันนี้ขนาดโกงอันนี้ขนาดโกง
อันนี้ขนาดโกงแล้วครับ
โอ้โห นิวไนท์แบกจ้า
ห้ามร้องห้ามร้องอะไรอ่ะเฮ้ยบ้านมึงยิงไม่ให้เองอ่ะไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
โอ้โห สู้ไม่ไหวครับสู้ไม่ไหวเลยครับ
ต้องยอมแล้วแหละอย่างเงี้ย
มุดโต๊ะ
เฮ้ยใครเช็ดใครเช็ดพื้นให้หน่อยดิไม่ไหวแล้วอ่ะอย่างเงี้ย
โอ้จบแล้ว
คือแมสนี่ปิดปากคือตอนนี้เอามาปิดหน้าแล้วอ่ะ เออจริงๆเมื่อกี้เน็ตหลุดเน็ตหลุด ก็คือหยอกหยอกจริงก็คือสู้ไม่ได้ครับ คือโหดเกิน จะบ้าเหรอครับจะชนะระดับโลกได้ยังไงขนาดโกยังไม่ชนะครับพี่ครับฝากผลงานหน่อยครับผลงาน ล่าสุดเลยครับเอาตอนนี้
ครับยังไงก็ฝาก ครับยังไงก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากติดตามทีม KOG King of Gamer Club ด้วยนะครับ สามารถติดตามได้ที่เพจหลักครับ King of Gamer Club แล้วก็ช่องทางแต่ละคนครับ
ของผมก็เป็น Facebook เพจฟอซ่าครับ
เพจ KOG บาก้า
เพจ The แล้วก็ Dot แล้วก็ซุปครับ
เพจ KOG Concept ครับ
แล้วมีแข่งอะไรไหมแบบละจะจะจะแข่งต่อไป
ครับแล้วก็ฝากเชียร์ครับ วันนี้เราจะมีแข่งกันช่วงประมาณหกโมงเย็นครับ เป็นรอบ World Final ครับ ชิงแชมป์โลกฝั่ง East วันที่ หก ถึง หก เจ็ด แปด เก้า ครับ สี่ วัน หก วันละ หก เกมครับ สามารถติดตามเชียร์พวกเราแล้วก็เชียร์ทีมไทยอีกสองทีมครับ ก็คือ w a l d u t The Murder แล้วก็ อาร์ คิว Athena ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยครับที่แพ้ แล้วก็อย่าลืมบนโต๊ะด้วยนะครับ
เออไอ้บาส sample หน่อยมึงอ่ะคนแรก
กูคนแรกแล้วมึงต้องตามกู
สามรอบสามรอบ
สามรอบ
สามรอบ
ถ่ายไว้
ไอ้เอาแบบเกาะกันเลยเปล่า
ไม่ต้องเกาะกูคนแรก ดูไอ้บาส
ขนาดกูถือ เอ เค
หนึ่ง
ไอ้บาสหน่อยว่ะไอ้บาสต้องกิ้งแล้วแหละเราต้องไปอ่ะไอ้บาสไอ้บาสคือมึงต้องกิ้งแล้วว่ะ
โอ้ยเจ็บไปดิ
ไอ้ไหนไป
สาม
ไอ้ไปมึงอ่ะไป
อันนี้
ครับหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
มึงจะดูกูสอง
สามไหว
ไม่ไหวอ่ะ
หนึ่ง
โอ้ตายละ
โอ้ยมาพี่ไม่เอาเลยเอาเลย
ไอ้ก่อนมาไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้นัดไว้อย่างนี้นี่ฮะ
ไอ้ไอ้ที่เล่นมาไม่ใช่ที่พูดไว้เมื่อวานใช่ไหม
เออไอ้ที่เล่นเมื่อวานไม่ใช่อย่างนี้นี่
ไม่ตายสักตัวเลย
อ้าวถึงกูแล้วเหรอ
ไอ้พวกขอแบบกิ้งนะ
ฮะ
แบบกิ้งกิ้ง
เอาเอาท่าไหน
นอนนอนแล้วกิ้งกิ้ง
ปกติก็เล่นท่ายากอยู่แล้วเอาท่าไหน
เอากิ้งก่อนเอากิ้งก่อนรอบแรกเอากิ้ง
กิ้งไปเลยกิ้งไปเลยเออ
เฮ้ยขาติด
กิ้งเลย
ก็ไม่เท่าไหร่
รอบรอบสองของแบบ
คานคาน
คาน
สนามนี้เรียนเรียนหมดเลยฮะสนามอะไรก็ทำเท้าร
อบสามแล้วธรรมดาพอ พอแล้ว
เอาหมอบไงหมอบยิงแล้วนี่ไง
เออ รอบที่สามคือต้องตีลังกาปะ
เอาตีลังกาเลยครับ
มึงนี่จริงๆเลยนะโอ้ก็แตกเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยเจ็บหลัง โอเคต่อ
โอเคครับเราก็ได้ชนะเป็นที่เรียบร้อย
แพ้
เอ้า ก็ยังไงอันนี้คือจริงจังแล้วยังไงก็ฝากติดตามผลงานของทีม KOG ด้วยครับ PUBG นะครับอันนี้ของ PUBG นะครับก็ตามที่พี่เขาบอกไปเลยผลงานมีอะไรบ้างก็ไปดูและสดแข่งขันติดตามผลงานตาม stream ได้เลยครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์
ที่สำคัญอย่าลืมกด
กระดิ่งเลยครับกิ้ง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 เลย
แล้วแล้วอย่าลืมติดตามเพจแฝดสยองนะครับมี stream เหมือนกันครับ stream PUBG เหมือนกันครับแบบโง่ๆครับอยากดูก็ไปดูครับ stream แบบโง่
พี่จะใช้ ยู เอ็ม พี ตบอ่ะ
บ๊ายบายครับ
บาย